ยา metformin มีข้อดีหนึ่งที่สำคัญนั่นก็คือ ไม่ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดนะครับต่ำจนเกินไปนะครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่าอ้าวน้ำตาลต่ำในเลือดเนี่ยมันไม่ดีตรงไหนครับ เพราะมันเป็นยาเบาหวานนี่นะ แต่มันไม่ดีนะครับนั่นก็คือถ้าเกิดว่าน้ำตาลในเลือดในต่ำจนเกินไปเนี่ยในรายที่มีอาการรุนแรงนะครับสามารถที่จะชักหรือว่าหมดสติได้เลยนะครับซึ่งเป็นอาการที่น่ากลัวมาก แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรนะครับว่าเราเนี่ยมีน้ำตาลในเลือดต่ำเกินไปนะครับวิธีที่หนึ่งนะครับนั่นก็คือใช้เครื่องวัดระดับน้ำตาลปลายนิ้วนะครับถ้าเกิดว่ามีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ เจ็ดสิบ มิลลิกรัม per เดซิลิตรนะครับแสดงว่าเรามีภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำแล้วนั่นเองครับอีกวิธีหนึ่งนะครับนั่นก็คือสังเกตอาการเบื้องต้นนะครับเช่นอาการมือสั่นนะครับใจสั่นนะครับหรือว่ามีเหงื่อออกนั่นเอง ถ้ามีอาการไม่มากนะครับแล้วก็ผู้ป่วยเนี่ยยังรู้สึกตัวอยู่นะครับสามารถที่จะรับประทานนะครับลูกอมนะครับประมาณ สาม เม็ดได้ครับถ้ามีอาการมากๆเนี่ยสามารถที่จะกินข้าวต่อได้ทันทีเลยนะครับก็ควรระวังอย่างหนึ่งนะครับถ้าผู้ป่วยเนี่ยหมดสติหรือว่าไม่รู้สึกตัวเนี่ยห้ามป้อนอาหารหรือว่าป้อนน้ำอะไรให้กับผู้ป่วยเลยนะครับเพราะจะอาจจะทำให้ผู้ป่วยเนี่ยสำลักได้ทางที่ดีนะครับรีบนำผู้ป่วยเนี่ยไปโรงพยาบาลเลยดีกว่านะครับแม้ว่าความเสี่ยงนะครับในการเกิดน้ำตาลในเลือดต่ำนะครับจะมีน้อย แต่อย่างไรก็ดีก็มีความเสี่ยงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเกิดอาการน้ำตาลในเลือดต่ำก็อย่าลืมวิธีปฏิบัติตัวที่ผมได้แนะนำไปแล้วนะครับ